คอยนี่แหละ
อ่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนถ้าว่ามาแล้วมาอีกแล้วจะมาถ่ายอีบือให้ดู
สวัสดีค่ะ
ก่อนจะกลับอ่าต่างประเทศ ก่อนที่จะไปต่างประเทศเนาะแพรว่า
อืมต่างประเทศ
ก็เลยมาหาเพื่อนสาวก่อนอาถามสาวอีเนี่ยเป็นโควิดไหม
แหม เป็นโควิดเนี่ย จามไม่หยุดเลยเนี่ยสงสัยจะเป็น แต่มันไม่ไม่เป็นหรอกความรู้สึกอะมันเป็นเดี๋ยวก็แป๊บนึงดื่มน้ำแป๊บคอแห้ง
อยู่อ่าอันนี้ตอนนี้เราอยู่กันบนดาวอังคารเนาะ
อยู่บ้านไอ้นี่อร่อยไทย บ้านอะยาเยยาย่า
ฮะอ๋อไม่ได้บ้าแล้ว
เอาไปรูดอีกอันอันนี้พี่พี่ไปจองที่เด้อสองตารางวา
มีคนถามหาบือมาดูมันจะเด้อ
ใช่อะหือฟันกูแง่ๆไงว่ากูจะไปดัดฟัน
ไหนไหนให้ดูให้ท่านผู้ชมดูหน่อยที่ไหนที่ไหนกลัว
โอ้ข้างในข้างในสุดเลยพอวันวันพฤหัสนี่แหละหมอนัดแล้วแล้วต้องยกเครื่องใหม่อะ
ใครจะร่วมบริจาคฟันปลอมให้เขียวก็ติดต่อมาเด้อ
ฟันของของของบรรดาแม่แม่ๆที่ไม่ใช้แล้วอะ
ใคร อ่าใครจะร่วมบริจาคฟันปลอมให้หญิงบือก็ติดต่อมาได้แต่ว่า ไม่รับเป็นเงินเนาะรับเป็นเป็นฟัน ส่งมาได้
ส่งมาเพราะอันไหนใส่ได้จะลองใส่ให้หมดอะ
ต้องใช้กี่ซี่นะสี่ซี่เหรอ ก็จะลองไซส์นะใช่
จะลองไซส์อยู่ เพราะว่าช่วงนี้กำลังหาฟันอยู่ เดี๋ยวจะให้เขาไอ้นี่นะทำครอบฟันอย่างเงี้ย
ข้อแบบไหน
อ่ะเอาฟันเก่าอะที่เราถอนออกอย่างเงี้ย มาดูว่า เดี๋ยวเราจะ
มันไม่เหลือดีแล้วมั้ง
เออ ก็เราจะใส่ไอ้นี่ไงฝังไปเลย ที่เราที่จะได้กินตีนกงตีนไก่อะไรได้ไง ช่วงนี้ต้องต้มตีนเนี่ยให้ละลายด้วยแบบพอกินแล้วก็ดูดปุ๊บเข้าเลยอะไรแบบเงี้ย
ดูดปรึดดูดปรึด
เหมือนกันเคี้ยวอะไรไม่ค่อยได้เลย อายุยังไม่แก่นะแหมยังไม่ถึงห้าสิบเลยเพิ่งสี่สิบเก้าจุดห้า
โอ้พวกนี้ขึ้นเลขสี่กันหมดแล้วเนาะเหลือ มีค้อนมาเบา
ช้ากว่า
มีค้อนมาเบา
เขาบอกว่าเลขคนที่ขึ้นเลขสี่จะเป็นเลขนำโชคนะ เลขสี่เป็นเลขนำโชคสังเกตนะกูจะถูกหวยเฉพาะเลขสี่เนี่ยงวดหน้านะ
เหรอ สี่อย่างเดียว
บอกเลยมีสี่เชื่อดิ เพราะว่าคุยกับทางโน้นแล้วนู่นไก่เบิ้มมาแล้ว
ไอ้บ้าไหน
ไอ้เบิ้มนั่นแหละบ้านเราอะ
กู
อะไร
พูดไปต่อไม่เป็นเลยพูดถึงเรื่องพี่เบิ้มแล้วมือไม้สั่น
คุยกับไอ้เบิ้ม คุยกับไอ้เบิ้ม
ดูเจ้าของบ้านเจ้าของบ้านเดินไปเดินมาอยู่นั่นแหละ แต่เราไอ้นี่อยู่นี่นี่เจ้าของบ้านดูหน้าตาคนสวย ดูกระเป๋าเจ้าของบ้าน
โอ้
สวัสดีค่ะ
แต่ทนายไม่ได้ใส่
โอ้เขาไม่ลงไปเล่งมาขนาดนั้นดอกเลย
โอ้ย เขาไม่เห็นแล้วหัวนมอะแหมเท่าเม็ดมะยม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ฝากร้านด้วยนะคะ อร่อยไทยคอเซ็นเตอร์ สวัสดีค่ะ
อ้าวเกี่ยวอะไร call center วะ เดี๋ยวก็ที่เสียงมาจับกัน
เขาไม่จับแกดอก
เขาไม่จับหรอกนั่นแหละของเขาอะไร
เขาไอ้นี่ เขาไม่อยากเขาไม่จะโทรแจ้งหรอกเพราะว่า
ป้าดไปไหนกระเป๋ามันแต่ไหนขึ้นง่ายๆแท้
โอ้ยก็
ดอกไม้
ก็คนดอกดูสิ ของเก็ตนี่แหละดอกดอก
ดูกระเป๋า กระเป๋าพี่ยานอะเป็นทำไมถึงตั้งแต่มาลายกลายเป็นคนถือกระเป๋าใบใหญ่เดโตขนาดนี้ แต่ก่อนเห็นถือไปน้อยๆกระเป๋า
ฮะ
พี่มี
โทรศัพท์ยังใส่ไม่ได้เลย
พี่มีไอ้นี่นะไอ้เคยเห็นกระสอบไอ้นี่ป้าสีน้ำตาลกระสอบป่านอะไรเงี้ยเดี๋ยวพี่เย็บให้ ใส่ตังค์ บ้านมีบ้านพี่มีจักรพี่เอาใส่ตังค์ให้ปะ
กะพูด
ฮะอะไรนะว่าอะไรนะ
บอมันใส่อันนี้
ฮะ
ฮะอะไรนะหกห้าคืออะไรหกห้าวะ
คุยกับใครเนี่ยคุยกับใครเนี่ย
โอ้ my god
คุยกับหัวจุก
ไม่ได้เจอ ไม่ได้เจอนางประมาณกี่อาทิตย์
คุยกับหัวจุกหัวจุกบอก
สองสามอาทิตย์ไม่คิดว่าเพื่อนจะเป็นไปขนาดนี้ ว่าสอดจากกันเด้อ
ทำงานนะให้ค่าหวยเบิร์ดกูไม่เหลือดี
อีเบือ
มีใครถูกหวยหมด
อุ้ย ฮะ
มีใครถูกไหม
ไม่ทุกหนึ่งห้าจนอั้นเนาะ
เออเออใช่หนึ่งห้าอันไง ถ้าไม่อั้นนะเอาจริงๆ
แน่
<laughs> ขายขายซื้อเก้าสี่อ่ะ
หนึ่งห้าฉันอั้น
เสือก ออกเก้าห้า
เลขนกเอี้ยงเนาะ
นกเอียงไหม
อ๋อนกเอี้ยงที่เขาจับฉลากใช่ไหมเออเออกูก็เห็นอยู่
เออ เออก็เลยอั้นทันไง
กูก็เลยแบบว่า
นกเอียงจับฉลากกันไหนไม่เห็นรู้เรื่อง
กูกับเธอไปเคยดูเธออยู่ดูแต่
เธอ YouTube อยู่ใน YouTube ของไอ้นี่
เอ อเธอดูแต่กระทะกับตะหลิวเธอจะไปรู้อะไร ชีวิตเธอ
เขาเขาให้นกเอี้ยงจับถูกหลายงวดแล้ว แล้วทีนี้งวดนี้ฉันไปเห็นก็เลย
เออ
นกเอียงไหนนะ
อั้นก็เลยอั้นเลก็เลยอั้นหนึ่งห้าไว้
เขาเลี้ยงนี่นกเอียงเขาเลี้ยงนี่
เออนกเอี้ยงแบบแสนรู้
เอ อแต่รู้มันคาบเป็นแบบเลขอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหเราก็ไม่กล้าซื้อเนาะเราก็ไม่อยากได้ครึ่งเดียวเราอยากได้เต็มเนาะก็เหมือนไอ้หนึ่งเก้าที่ซื้ออีฉีอ่ะอู้กูดีใจตัวลอย
เอออีนี่ถูกแต่หวยอั้น
ไม่เคยได้เต็มเลยถูกหวยที่ไรได้อั้นทุกทีนะ
เออ
ไม่รู้ไม่เข้าใจทำไมวะ
มึงก็ดูเจ้า สมมุติว่า กูอั้นหนึ่งห้า
เออ
ที่เบลเยียมอั้นหนึ่งห้าห้าหนึ่ง
เออเบลเยียมอันหนึ่งห้า
มึงก็ไปซื้อกับไอ้สี่สิ
แล้วกูลืมซื้อกับไอฉีไง
แต่กูซื้อกับกูอ่ะมึงก็ถ้ามึงซื้อกับกูมึงเลือกได้ว่ามึงจะซื้อที่ไทยหรือซื้อที่นี่
กูซื้อซื้อกับไอฉีเก้าสี่ อ๋อ กูเลยเขาเห็นเขาอั้นหนึ่งห้ากูล่อศูนย์ศูนย์เลยร้อยคูณร้อย
เพราะว่าเพราะว่าที่ไทยกับที่เนี่ยอั้นไม่เหมือนกัน
ซื้อทิ้งเนี่ย
ซื้อทิ้งศูนย์ศูนย์เหี้ยซื้อเลขอะไรศูนย์ศูนย์
เออศูนย์ศูนย์ศูนย์แหม
สวยไหม
ที่สุดอะ
สวยเห็นสวย
เฮ้ยใครโทรมาโทรศัพท์กูนี่ว่ะ
ไหนมาลองใส่สิ
เจ
อ๋อ คุณยาย
จ้า
อืมฮัลโหล
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ afternoon
Good tomorrow
พัดนัก เลย
Good tomorrow ละเคน
โอ้ยกินข้าวโอ้ยกินข้าวเที่ยง
สวัสดีค่ะ นี่เด็กใครคิดถึง ยาย
งาน
กิน
งานเหรอ
ไม่ทำโอ้ทำงานแล้วจะแต่งตัวสวยขนาดนี้ดู
แกไปดูหนาฉันเลยเนาะ
เออ
สวยแล้วเหรอ
ว้ายสวยแล้วเหรอ
พูดงี้กูมาคุยนำดอกดี
งามไหมแต่ข้อมือแกเนี่ย
คือมันนักคือวะ
เอาทองคำขาวทองคำแท้กิโลหนึ่งอะนะ
ยายหน่อยมันเคยโทรหาฉันหรอก
เออ
พี่น้อยมันไม่มีเวลา
ไม่มีเวลาคือทำอะไร
ก็นอนเนาะ
เออ
ตื่นมาก็กิน กินแล้วก็นอน ชีวิตคนไหลเนาะมีความสุข
สบายเกินเนาะ
เออ ดูที่หน้าที่ซาลาเปาใส่ถั่วเนี่ย
เป็นไงสบายดีไหมยาย
บายดีจ้า
กินเตี๋ยวเหรอ
บายดีกินก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
ได้หม้อแล้วใช่ไหมได้หม้อแล้ว ใจเย็นค่อยๆรูด ใจเย็นใจเย็นค่อยๆรูด
ผมน่ะสีไหลน่ะ ผมน่ะ
ออกสีอมรู อมรูขาวๆเทาๆ
แปดสิบห้าสีเลยเด้น่ะ
โอ้ยคือเหมือนสลิมเนาะทรงผม
ให้ดูดูพี่ยาดิ ลูกสาวแก่อยู่นี่เด้ยาย
ยาย
แกไม่คิดถึงฉันเลยนี่
เออ แกไม่คิดถึงฉันเลยเคยโทรหาฉันเลยนะ
จ้า ถึงเยอะโอ้ยคิดถึงอยุ่เดี๋ยวหาโทรหาคนสุ่มสี่สุ่มห้าเลย
เขาไม่โทรหากันเป็นโควิดไม่รู้เรื่อง
โทร โทรหามันไม่ได้ติดจากเด็กโควิด
ยายแกไปให้ใครยอมผมมาเลย
ย่อมเองเนาะใส่ตรงนั้นทีตรงนี้ทีแล้วขยุ่มขยุ่ม
ก็ว่า ย่อมดอนเมาไวน์เดี๋ยวนี้
ไม่เขาเขามีเขามีคนยอมให้ดีแต่ที่นี่มันนานแล้วไงมันหลายอาทิตย์แล้ว
แกบอกเขาแกบอกเขาว่าเอาสีไหน
นี่แหละ สีที่มีอยู่ในกล่องเลยแหละใส่ไปเลย
ตามใจมึง
เพราะว่าผสมเหมือนไอเนี่ยสีผสมอาหารเนาะ
เดี๋ยวสีลงมาเลย
ไม่ใช่ดอกผมมันขาวออกไง จริงๆแล้วผมงอกเนี่ยมันไม่ใช่ว่ามันจะย่อมติดดีเด้
แสบบอกก๋วยเตี๋ยวอะ
เออมันติดดอก
ติดยากเกิน
อืมนอกจากสีดำมันติด
อืม
บ่แซ่บบ่แซ่บดอก มันขาดเสือสิบเอ็ดตัว
นะ
โอ้เลิกพูดเลิกพูด
บ้านแกย่าเด้มี
นี่ยาย เสือชิเบตัวอยู่นี่ได้ยาย
วันนั้นน่ะ ที่กินไอเนี่ยหมกหน่อไม้อะหมกหน่อไม้อะพี่น้อยอะโอ้โหหิวน้ำเบิดวันเลยเค็มเค็ม
ชูรสหกเนี่ย
กูเอาไปให้กิน
ถึงได้บอก ถึงได้บอก ถึงได้บอกไงตอนนี้ ตอนเนี้ยปากเปลี่ยนไปหมดเลย กินอะไรก็จืดกินอะไรก็จืดกินเป็นสาย
อ้าวไม่ใช่จิ๊ดแล้วนี่โควิด
เออ สงสัยว่ะ
ก๋วยเตี๋ยวรสชาติเป็นไงนี่
กินไปงั้นแหละแล้วก็นอน
ไม่ใช่ดอกไม่ใช่เป็นโควิดดอกเป็นย้อนถอนหลายนี่แหละลิ้นบางมาแหละ
เออ นั่นแหละแหมตอนอยู่ไทยย่างย่างไก่วันละแบนละแบนพกไว้ข้างเอว
ใครไปตามธุรกิจ
ยาย ฉันจะไปบ้านเด้
เรื่องจริงนะเนี่ย
ยาย ฉันจะไปบ้านวันมันลืนนี่แหละ
แพรมันจะกลับไทยเด้ ฝากอะไรไหม
ตัวโควิดกันแค่
ตัวพรุ่งนี้
มา
ไม่ได้ยินเลยขาดตอนไม่ได้ยิน
ไอ้แพรมันจะกลับไทยวันศุกร์เนี้ยมันจะบินแล้ว
อาจารย์เดินทางปลอดภัยนะคะ
แกจะแกฝากตังค์ไปบ้านสักล้านไหมล่ะ
ค่ะ
อืม
เขาใส่เขาเขาให้ได้สามสิบสองโล เอามาให้หมด
นี่หายใจสามสิบสองโลนี่
เอาตังค์น่ะใส่ลงไปให้เต็มสามสิบสองโล
เออเอาตังค์เนี่ยนะที่ สามสิบสองโลที่เหรียญที่เราที่ช่วยกันหยอดอะเสีย <laughs> เหรียญสีแดง ให้แพรไปนั่งนับ ว่างไงนั่งบนเครื่องบินนับเหรียญ
เอาไปนับช่วงกักตัว
อิจฉาเนาะเฮ้ยแพ้ขากับฟัง เดี๋ยวให้แม่ฝากของกินมาให้กันจัก
กูจะกูจะเอากาแฟ
จักอย่างสองอย่าง
ได้ปะกูเอาไม่เยอะหรอกกูเอาแค่สองห่อไม่ต้องมามองหน้า
เดี๋ยวพุงปลา
พุ่งผาอะไร
พุงปลาสด
มันจะมีเสียนี่
ไม่เสีย
ว่าเอามาไงว่าพุงปลาสดไม่ใช่มาถึงนี่หนอนขึ้น
พี่น้องไปเลยเด้อ
บอ
เหรอไปไปแล้วนะจ๊ะ คุยกับเพื่อนแป๊บนึงนะคะ